วันที่ 8 กรกฎาคม 2556 นายอภิชัย เชียร์ศิริกุล ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า ได้มีการสั่งให้นายสมร พลสูตร เจ้าหน้าที่ฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติ สำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุดรธานี เดินทางลงไปตรวจสถานที่ที่เกิดเหตุแล้วค่ะ แล้วก็พบว่าบริเวณแห่งนี้มีสภาพเป็นคันดินข้างคูน้ำอยู่ในบริเวณบึงชวน ซึ่งจากการดูสภาพแวดล้อมแล้วก็พบว่าคันดินนั้นทางอบต.ได้มีการรับงบประมาณในการขุดลอกบึงชวน จึงนำดินที่อยู่ใต้บึงชวนขึ้นมาถมเป็นคันคู สภาพเป็นดินสีดำ เพราะเป็นดินที่เกิดจากการย่อยสลายของวัชพืชต่างๆ ที่มีการสะสมกันมาเป็นเวลายาวนาน เมื่อนำดินดังกล่าวมาถมเป็นคันดินจึงเหมือนกับเอาถ่านมาอัดถมกัน ช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงแล้งและก็มีความร้อนจัด อาจจะเป็นไปได้ว่าซากวัชพืชที่นำขึ้นมาถมอัดเป็นคันคูดิน เกิดปฏิกิริยากัน โดยมีสารอลูมิเนียมซัลเฟตเป็นปัจจัย เพราะสารตัวนี้สามารถที่จะทำให้ติดไฟได้ และอาจจะเกิดการทำปฏิกิริยาของซากวัชพืช แล้วก็มีส่วนผสมของสารอื่น ที่ทำให้เกิดแก๊สมีเทน แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หากเกิดจากสารจะต้องมีกลิ่นของกำมะถันด้วย เบื้องต้นนี้นะคะ เนื่องจากพื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ห่างไกลจากชุมชน และอยู่ใกล้น้ำไม่น่าที่จะเป็นอันตรายแก่บ้านเรือนของชุมชนได้ แต่ก็ได้มีการแนะนำให้อบต.ทำการสูบน้ำขึ้นมา อัดฉีดลงไปในพื้นที่ดินบริเวณที่เกิดไฟไหม้ ไฟก็จะดับลงไปได้ เพราะลักษณะไฟไหม้เหมือนกับไฟไหม้ป่าพลุทางภาคใต้ อย่างไรก็ตามหากว่าชาวบ้านประชาชนยังติดใจอยู่ ทางสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอุดรธานี ก็จะมีการประสานงานกับทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาค 9 ในการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้อาจเกิดจากการที่ชาวบ้านเข้าไปเผาป่าในบริเวณนั้น ซึ่งไฟอาจจะเข้าไปติดใต้ดิน และก็ทำให้เกิดไฟไหม้ใต้ดิน และลุกลามเป็นบริเวณกว้าง ถ้าหากชาวบ้านยังติดใจเจ้าหน้าที่จะลงไปเก็บตัวอย่างของดินมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ